สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับ ถามนิดนึง ยาฉีดเนี่ยมันฉีดตรงไหนได้บ้าง
ตรงโรงพยาบาลไม่ก็คลินิกอะ
ไอ้บ้าบางอันมันก็เป็นเข็มมาปักที่บ้านได้อย่างนี้เหรอ
เออก็ได้
คุณหมอ
ทาดำทาดำทาดำ
แล้วคำตอบคืออะไรฉีดได้ทุกที่จบปิดตอนนี้เหรอ
ใช่จบผิดตอน
ให้เอาดีๆเอาดีๆฉีดตรงไหนของร่างกาย แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันถูกป่ะมีเข้าเส้นเข้ากล้ามเนื้อเข้าตูดเข้าแขน
คือคุณผู้ฟังที่ถามมาน่าจะชินกับการฉีดที่จุดทั่วๆไปที่เคยฉีดกันยกตัวอย่างเช่นที่ตอนไปฉีดวัคซีนเขาก็ฉีดที่ไหล่ถูกป่ะ
อืม
เออฉีดที่อื่นได้ป่ะถ้าเรา
หรือว่าคนก็ฉีดที่ก้นในโดยเฉพาะในเด็กใช่ไหม
อ่า
แบบนั้นต้นขาอะไรเงี้ยแต่แถวต้นขา อันนั้นคือหรือว่า
ฉีดที่แขนพับได้ปะ
หรือว่าหรือว่าที่ฉีดเข้าเส้นเลือดก็จะเป็นคล้ายๆตอนที่เราให้น้ำเกลือที่มันจะเป็นตรง
อ๋อ
ข้อพับของข้อศอกหรือว่าข้อมืออย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมอืม
เออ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 
นั้น คือที่ usual ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยโดนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ฉีดตรงแขนอะไรเงี้ยธรรมดา
ครับ อืม
ก็อันนี้คือสามรูทหรือว่าสามเส้นทางหลักๆที่เราใช้ บ่อยก็คือถ้าเป็นพวกกล้ามเนื้อ ก็เขาจะเรียกว่า intramuscular intra แปลว่าข้างใน muscular ก็ muscle
คือตรงไหนก็ได้ของร่างกายเหรอที่เป็นกล้ามเนื้อ
intramuscular ใช่แต่โดยส่วนใหญ่ปริมาณคือถ้ากล้ามเนื้อเล็กแต่เราฉีดปริมาณยาที่มันใหญ่กว่ากล้ามเนื้อ <laughs> ก็คงไม่ได้ถูกปะ
อืม
นึกภาพออกไหมคือก็ต้องเป็นกล้ามเนื้อใหญ่และยาน้อยกว่ากล้ามเนื้อถูกปะมันจะได้อยู่ข้างในกล้ามเนื้อ
อ่า แล้วทำไมต้องเป็นแขนนะทำไมต้องเป็นตรงไหล่อะ
นึกออกไหม
เพราะใหญ่กล้ามเนื้อใหญ่เหรอ
เพราะว่าตรงไหล่ก็มีกล้ามเนื้อใหญ่และอันที่สองคือเราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนั้นมากเท่ากับ ตรงต้นแขน นึกภาพออกไหม
นึกออกนึกออก
คือ คือถ้าเราไปฉีดตรงต้นแขนมันก็จะไม่ค่อยสะดวกปะเวลาหลังฉีดเสร็จอะ
หนึ่งสอง
แล้วก็เจ็บ
อันที่สาม
อืม
มันเปิดง่ายอะ
อืม
แค่ถลกแขนเสื้อ
อืม
อื
อื
ม
ม
เพราะถ้าจะฉีดต้นขามันก็ต้องมานั่งถกขากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช
แล้วสุดท้ายก็เดินไปไม่ไหวเพราะบวม
่ใช่
<laughs> เป็นภาระของเจ้าหน้าที่
อืม
แล้วมันต้อง
แล้วก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงเวลาต้องถอดกางเกง
อืมอืม
แล้วมันต้องเป็นยาประเภทไหนถึงฉีดที่ก้น
มันต้องเป็นยาที่ดีไซน์มาฉีดที่ก้น
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอาแป๊บนึงถอยก่อนเรามี intramuscular คือฉีดกล้ามเนื้อก้นไม่ได้
ใช่ จริงๆก็ฉีดได้ฉีดได้ก้น intra ยาเขาจะดีไซน์แค่ว่าฉีด
อ๋อ
intramuscular ก็คือภายใน muscle ที่ไหนก็ได้ คือเราจะเอาไปฉีดตรงไหนก็ได้ที่เป็นใน muscle แต่มันเป็นตรงก้นเนี่ยไม่นิยมเพราะมันต้องมานั่งถลกก้นแบบที่ตะกี้บอกไปแล้วอ่ะอืม
อ๋อ โอเค
อืม
แล้วก็มันก็มีโอกาสคือก้นเนี่ยนึกสภาพก้นเราอ่ะ
แต่ก็คืออืม
มันไม่ได้มีแต่ muscle บางคน fat ซะเยอะเชียว กลายเป็นฉีดใน fat
อ๋อ
ก็จริง
อืม
ซึ่งยามันจะไม่ได้ผลเลยปะหรือว่าไง
ซึ่งไม่ค่อยอยากให้ฉีดใน fat ยาก็ได้ผลอยู่แต่ว่าผลอาจจะไม่เหมือนกับที่ตั้งใจจะให้มันดีไซน์ให้เป็นแบบนั้นอย่างนั้นนะ
อ๋อ
สองคือสองคือที่เคยมีคดีมาแล้วก็คือฉีดแล้วมันกลายเป็น
เพราะ
คือ fat เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เลือดไปเลี้ยงได้ไม่ดีนักนักมันอาจจะทำให้เกิดเป็นฝีได้อืม fat มันก็เป็น
เกือบไปเลยนะ
fat นะเนาะ fat มันไม่มีเส้นเลือดเยอะน่ะ
อ่าแล้ว
เท่า muscle น่ะ มันก็จะมีสมมุติว่า ถ้าเตรียมไม่ดีหรือมันมี เชื้อโรคอะไรเข้าไปอยู่ระหว่างการฉีดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันเป็น
อืมอืมอืม
อ่า เป็น อ่าเป็นฝีอืม
อืม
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 อ๋อฝีเออเออเออ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปฉีดที่อื่นดีกว่าอืม แบบนั้น
แต่คือยาแต่ละประเภทก็คือแล้วแต่เขาดีไซน์เลยว่าให้ออกฤทธิ์อะไรยังไงใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือฉีด IM หรือว่า
อ๋อ
intramuscular เนาะอืม
ซึ่งเป็นประเภทที่เยอะที่สุดปะที่เราจะเห็นการฉีดยา
ใช่เพราะมันฉีดง่าย
อ่าโอเค
อืม
แล้วแล้วที่เหลือ
มันปักเข้าไปในกล้ามเนื้อแล้วมันก็จบอะไรเงี้ย
ที่เหลือมีอะไรบ้างอะที่ advance
อ่าถัดมาก็คือฉีด
อืม
intravascular ก็คือฉีด ในเส้นเลือด intra คือข้างในเหมือนเดิมอะเนาะ vascular ก็คือ
อ่า
เส้นเลือด
ว่าเส้นเลือด
อ๋อ
ก็คือ ก็คือฉีดเส้นเลือดข้อดีของการฉีด intravascular ก็คือเข้าปุ๊บเข้าเลือดเลยอืมออกฤทธิ์ไว ถูกไหมเพราะมันเข้าไปในเส้นเลือดเลือดก็ไหลไปตามที่ต่างๆอืมแต่ข้อเสียคือต้องมาหาเส้นไงล่ะ
อืมอืม อืม ก็เหมือนเจาะเลือด
ใช่ บางคนก็เส้นหาไม่เจอ
ก็คือ อืม
อะไรอย่างนี้ กว่าจะหาเส้นได้10
อืม
ครั้งอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยก็เลยก็เลย ก็เลยถ้าเกิดว่าเป็นยาที่ ต้องการความรวดเร็วในการออกฤทธิ์เช่นที่ลุงใช้ลุงไรใช้บ่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะจำเป็นต้องหาเส้นและฉีดแบบนั้นอืม
อืมอืม อืมก็ไงพวกยาระงับยากระตุ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมต้องรีบเข้าเส้นเลือดอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ยาที่พวกเช่น พวกที่ต้องการให้ความดันเลือดคงที่หรืออะไรเงี้ยตอนที่ฉีดไอซียูอะไรเงี้ย หรือว่ายาที่
อืม
ต้องการให้มันแบบออกฤทธิ์ ดีๆทั่วร่างกายเช่นยาฆ่าเชื้อบางตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่หลังๆก็
แต่มันก็มีหลายแบบนะมีหลายดีไซน์อย่างที่บอกไป
แต่หลังๆก็คือถ้าแบบยังต้อง บูตยาเยอะเขาก็จะเปิดเส้นแล้วก็ปล่อย คาทิ้งไว้ใช่ไหมที่เราเห็นเป็นติ่งๆออกมา
ใช่ใช่
ไม่ต้องมานั่งเจาะใหม่ทุกรอบ
เขาเรียกว่า
อืม
heparin lock
อืม
heparin lock ก็คือมีไอตัวที่มันเป็น port อันนั้นอ่ะมัน เคลือบเฮปาริน
เออแต่ชอบมากเลยหลังๆรู้สึกเทคโนโลยี
เฮปารินเฮปารินคือ เฮปารินคือการไม่ให้แข็งตัวการไม่ให้แข็งเลือดแข็ง
เออ
อืม
รู้สึกแบบหลังๆแบบ เขาเรียกเครื่องมือทางการแพทย์เจ๋งอย่างเจาะเลือดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาดูทีละ syringe แหละก็จะแบบเอาอีตัวเนี้ยใส่แล้วก็จะเป็นหลอดที่มันแบบกดปุ๊บมันก็ไหลบรืดกดปุ๊บแล้วก็ไหลบรืด
คือปกติเขา
เวลาเขาเก็บ
ใช่เก่ง
ปกติเวลาเก็บเลือดเขาไม่ได้ใช้แบบหลอดตัวนี้ใส่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า โดยทั่วไป port นี้มันจะเป็นแบบ port สำหรับ ให้ยาหรือว่าให้น้ำเกลือไงเออปกติเขาก็จะไม่มาดูด
เข้า อ่าอ่า
<laughs> เขาก็จะไม่มาดูดตรงนี้อีกอย่างคือถ้าสมมติว่าฮะยังไงนะ
ไม่แต่ผมโด นรอบล่าสุดก็คือเขาเอาไปสี่ห้าหลอดอ่ะเขาไม่ได้เอาแบบดูดปลืดเข้าไปแล้วไปถ่ายเขาก็เอาไอ้ที่มันเป็นฝาอย่างเงี้ยสอดเข้าไปก่อนแล้วก็แบบเอาหลอดมากดดึงปลืดเหมือนแม่งเหมือนกดเขาเลยกดตู้น้ำอ่ะดันแล้วก็ปลืด
เออเออ
ได้ได้คือ
ออกปลืดแล้วก็ออกปลืดแล้วก็ออกเออ
ที่ลุงไรบอกอะลุงไรนะน่าหมายถึงว่าถ้าสมมติให้น้ำเกลืออยู่แล้วก็จะดูดจากตรงน้ำเกลือมันก็โดนไดรูทไปไงกับน้ำเกลือ
อืม อ๋อ โอเค
แต่ถ้าของมีเคนอ่ะหมายถึงว่าก่อนจะให้น้ำเกลือก็ดูดไปก่อนให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วค่อยให้น้ำเกลือทางอันนั้นก็คือก่อนจะให้น้ำเกลือมันก็ไม่โดนไดรูทและ
อ๋อ
แต่คือแต่ว่าคือมันจะไม่ใช่แบบว่ามาดูดเลือดเก็บทางนี้อย่างเช่นมีสั่งให้เก็บเลือดวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วมาดูดเอา
แค่นั้น
port นี้ <laughs> อย่างเงี้ยไม่ใช่เว้ย
อ๋อมันคนละทางกัน
เออเออเออ
อันนี้เขาก็เปิดรูซ้ายกับรูขวาอย่างนี้ได้ปะไม่ได้
คือถ้าไม่ได้ถ้าเพราะว่าคือปล่อยทิ้งไว้มัน
ทำไมจะต้องมีหลายพอร์ต
คือปล่อยทิ้งไว้มันก็ clot ไง
อ๋อ
คือมีหลาย port ก็ไม่ดีหรอกมีแคนมันก็อาจจะมีอักเสบอะไรเงี้ยอักเสบเส้นพังเลยนะเส้นนั้นใช้ได้ต่ออีกตลอดชีวิตเลยซวยเลย
ติดเชื้อด้วย
เออแต่ห้องเจาะเลือดมันจะมีโปสเตอร์อันใหญ่มากที่แบบ
อืม
อะไรนะแปะเทปแล้วกดไว้ยืดแขนตรง15 นาทีมิฉะนั้นแขนท่านจะเป็นอย่างนี้แล้วก็รูปแม่งกราฟิกโคตรน่ากลัวคือแบบแขนแม่งกลายเป็นจ้ำเลือดแบบเต็มทะลัก เห็นแล้วโคตรน่ากลัว
นั่นแหละ
อ่ะ
อ่ะกลับมานั่นคือสอง route
แล้วฉีด เออ
ที่ฉีดหลักๆกันเนาะ IM กับ IV อืม
อืม
แต่ก็จะเป็น route ที่รองลงมาและก็คือฉีดใน ฉีดที่
ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง
ชั้นไขมันใต้ผิวหนังอืม
พวกนี้ก็จะมีหลายๆอย่างส่วนมากเป็นยาที่คนไข้ฉีดได้เองเช่นอินซูลิน
อ้าวเหรอมันไม่ได้
อืม
เออ
ปักไปถึงกล้ามเนื้อหรอพวกนั้นนะ
ไม่พวกนี้ฉีด
ไม่ถึง
ใต้ผิวหนังฉีดใต้ผิวหนัง
อ้าวแล้ว
แล้วก็
โอ้โหแล้วมัน
ปัก
แล้วก็อืม
แล้วเขาจะทำเองเป็นเหรอมันอ๋อหรือว่าระยะเข็มที่ดีไซน์มามันก็คือพอดีอ๋อต้องฝึก
อืม ต้องฝึกต้องฝึก
เออ
ต้องฝึกด้วยต้องฝึกด้วย
ก็ไม่มีปากกา พวกปากกาอินซูลินไงหรือว่าแม้แต่ปากกาไอเนี่ย
EpiPen เหรอ
semaglutide อ่ะ semaglutide อ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ก็นั้นมันง่ายมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือปักใช่ก็คือปัก ปักผ่านผิวหนังเข้าไปใต้ผิวหนังปึ๊บเรียบร้อย อันนี้คือง่ายสุดแล้วเพราะว่าไม่ต้องอะไรเลยเอาแค่ว่าอย่าให้ทะลุไปถึงชั้นกล้ามเนื้อก็พอ
อ๋อระยะเข็มมันก็เลยสั้นหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมล่ะ
คือจริงๆอ่ะ มันก็ มันเป็นเกี่ยวกับการดีไซน์น่ะว่าต้องการให้ยาไปอยู่ตรงไหนน่ะจริงๆมันก็อาจจะมีบางส่วนที่ยา ตักเข้าลงในชั้นใต้ผิวหนังแต่ดันเข้าไปในเส้นเลือดเงี้ยมันก็ยามันก็เข้าไปไงแต่มันแบบ เราไม่ได้ต้องการเอฟเฟกต์ไวขนาดนั้นหรืออะไรประมาณอย่างนี้ไง
อ๋อ
อืม
ประเด็นคือมันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราแหละ
อืม
ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเกิดเราอยากให้ดีไซน์ให้ยามันค้างอยู่ตรงนั้นนานๆหน่อยอย่าเพิ่งไหลไปไหนอะไรเงี้ยเราไปปัก
อืม
ให้
เข้าไปในเส้นเลือดมันก็วิ่งไปหมดแล้วอ้าว <laughs> มันไม่ตรงกับที่ดีไซน์ไว้
อ๋อ
ถูกเปล่า
โอเค
อ๋อ
เข้าไปปักเข้าไปอยากให้ค้างตรงนั้นแล้วแบบค่อยๆออกฤทธิ์เป็นเวลาแบบ
อืม
ชะลอชะลอ
นานๆหน่อยเป็นวันอะไรเงี้ยก็
อ่าอ่า
อ๋อ
ปักเข้าไป เข้าเส้นเลือดหมดก็หมดสิก็จบเลยแล้วออกฤทธิ์เยอะเกินไปด้วยเดี๋ยวก็มันก็ปรากฏว่ามันก็เกินขนาดอะไรเงี้ย
เออ เออโดสก็เกินอีกอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออ
อืม
อ๋อก็คือการที่มันไปแหมะอยู่ในกล้ามเนื้อมันก็คือค่อยๆสลายตัวค่อยๆอะไรระดับหนึ่งใช่ไหม
มันก็ค่อยๆดูดซึมจริงๆคือ
อ๋อ
ฉีดเข้ากล้ามเนี่ยมันก็ดูดซึมเร็วกว่าส่วนที่มันอยู่ใต้ ชั้นไขมันใต้ผิวหนังนะเออ
อ๋อก็คือแบบ
มันก็มันจะช้า
ใช่
มันจะช้ากว่าฉีดเข้า
อืมอืม
IV ตรงๆแต่ว่าก็ถือว่าเร็วก็ถือว่าออกฤทธิ์เร็วเพราะว่าอย่างที่ปัก อะดรีนาลีนก็คือปักที่กล้ามเนื้อหน้าขา ตรงนั้นอ่ะมันมีหลอดเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างเยอะนั้นคืออะดรีนาลีนที่ปักเวลาที่แพ้แรงๆอ่ะเออ
อืมอืมอืม
อืมอืม
มันก็จะดูดซึมค่อนข้างเร็ว แต่พวกที่แบบว่าฉีด
อืม
ชั้นใต้ผิวหนังพวกเนี้ยมันก็จะแบบค่อยๆดูดซึมไปนิดๆเพราะว่าแบบเลือดที่เข้ามาเลี้ยงชั้นไขมันใต้ผิวหนังมันก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม แล้วไขมันก็คือออกฤทธิ์เร็วรองลงมาอย่างนี้เหรอ
แบบ
ค่อนข้างช้าหน่อยค่อนข้างช้า
ช้าช้าเลยเออ
อ๋อ
อืม
ช้า
อ๋อไขมันคือช้าเลยช้ากว่ากล้ามเนื้ออีก
อืม
ใช่ก็
อืม
อ่า
ไขมันไม่ค่อยมีเส้นเลือดเท่าไหร่อืม
แล้วอีกอย่าง
อืม
มีแต่แฟต
ที่ฉีดอีกอย่างที่ฉีด ชั้นไขมันใต้ผิวหนังก็ยาชา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเส้นประสาทอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเส้นประสาทอยู่ตรงนั้น <laughs> มียาชาเฉพาะ
อ๋
จบ
ที่
อ
จบข่าว
โอ้ แล้วถามนิดนึงแล้วหมอรู้ได้ไงว่ามัน ถึงผิวหนังครับ ไปไม่ใช่ถึงไขมันถึงไขมัน
ก็อันที่หนึ่งก็คืออาศัยจากความรู้ ทางอนาโตมี
โอ้โห ครับ
ก็ต้องเข้าใจไหมอะว่า
ยังไงวะ
ก็เรียนมาเรียนมา
แบบว่าหมายถึงว่า
ก็เรียนมาถูกต้อง
ก็หมายถึงไม่ ไม่ก็หมายถึงว่าตรงไหนตรงกล้ามเนื้อมันควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยลักษณะกล้ามเนื้อมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อ่า
ถ้าเกิดว่าสมมติเช่นสมมติว่าที่แขนอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ถ้ากลับจับแล้วมันก็ดึงออกมาได้อะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่กล้ามเนื้อหรอกเป็นแผ่นๆอะไรเงี้ย แบบนั้น ก็ตรงนั้นแหละ
อ๋อไม่คือเอาหมายถึงว่าอย่างสมมติเราปักแขนเนี้ยมันก็จะมีกล้ามเนื้อเยอะชั้นไขมันน้อยเราก็จะไป
นะ
อืมอืม
ปัก จุดอื่นที่มีไขมันเยอะเงี้ยหน้าพุงอย่างนี้แทนเงี้ย
ใช
ใช่
่
อ๋อ
อืม
อ๋อโอเคก็คือถ้าคนอ้วนแบบข้าพเจ้าคือมั่นใจได้ว่ามันอยู่ชั้นไข
ใช
ครับก็จริงใช่
่
ไอเราก็นึกว่าแบบ อะไรนะต้องฝึกวิทยายุทธเข้าไปไม่เกิน2 มิลแล้วจะถึงชั้นไขมันอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว
จริงๆมันก็มีคนทำศึกษาอยู่นะว่ากี่มิลกี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือนั่นแหละคำเอาเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ก็คือ ก็คือตรงไหนที่มันดุ่งดุ้งดุ่งดุ้งก็ปักแม่งตรงนั้นอ่ะก็แสดงว่าไขมันเยอะกว่า
อืม ใช่
ก็อารมณ์คือจริงๆมันอยู่ที่ตัวอุปกรณ์ด้วยยกตัวอย่างเช่นไอ้ปากกาอินซูลินหรือว่าปากกาไอ้
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เซมากลูไทด์เนี่ย
ครับ
คือถ้าสังเกตไอ้ตัวเข็มมันจริงๆอ่ะเข็มมันยาวไม่เกิน1 เซนอ่ะ
อ่าใช่มันเล็กนิดเดียวเอง
ถูกไหม
โคตรเล็กเลยใช่
แล้วก็แบบบางๆด้วยปกติพวกเนี้ยมัน เวลาที่ปักเข้าไปคือต่อให้ปักสุดๆเลยเนี่ยนะ
อืม
แล้วถ้าปักก็จะบอกให้ปักเอียงๆหน่อยใช่ไหมจับพุง
อืม
จับชั้นพุงขึ้นมาแล้วก็ว่าปักให้ปักเอียงๆหน่อยนะคือต่อให้ปักสุดยังไงมันก็ไม่ทะลุถึ
อ๋อ
งชั้นกล้ามเนื้อ
อืม
อ๋อโอเคก็คือ
ประมาณนี้ ประมาณนั้นแหละมันอยู่ที่การออกแบบอุปกรณ์ด้วยอะไรด้วย
อยู่ อ่าอืม โถเราก็นึกว่าหมอมีแบบตาเอ็กซเรย์แบบเก่งมือแล้วแบบโอ้เท่านี้จะได้ปักลงไปถึงชั้นไขมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อืม
คือพวกนั้นมันก็จะมีวิทยายุทธในการที่แบบว่าจะมี landmark ที่บอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนหนึ่งสองสามเช่นเวลาที่แบบ เจาะเลือดที่คอหรือว่าเวลาที่เราต้องการเปิดไลน์เข้าไปในหลอดเลือดที่คอเงี้ยเราก็ต้องมองว่าเออเนี่ยนะจากกล้ามเนื้อตรงนี้เราจะต้องชี้เข็มไปทางไหนแล้วมันจะเข้าหลอดเลือดชื่ออะไรอะไรเงี้ยเราก็ว่าทำยังไงเช่นบอกว่าปักเข้าไปแล้วก็ค่อยๆค่อยๆ
ครับ
apply negative pressure คือดึงไอ้ piston ของ syringe อ่ะค่อยๆดึงตึ๊ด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 พอมันปุ๊บมันเข้าหลอดเลือดเสร็จปุ๊บก็ปุ๊บดูดเลือดแบบฟรูดออกมาได้เอาโอเคเอาโอเคเข้าหลอดเลือดละ
อืม อ๋
ก็คือลุงไรกำลังจะ
เออประมาณนั้น
อ
บอกว่าสมมติถ้าจะฉีด intravascular ก็เหมือนเราต้องหาเส้นก่อนอืม
ต้องหาเส้นก่อนปัก
ว่ามี หาเส้นว่าถ้าตรงที่มีเส้นก็คือตรงที่มีเลือด
เข้าไปแล้วก็ดูดออกมาได้เลือด
เลือดออกเยอะๆนั่นแหละ
ให้ดูดออกมา เออดูดออกมาได้เลือดก็ตรงนั้นแหละดูดลื่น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 ออกมาได้เลือดตรงนั้นแหละฉีดเข้าไปเลย เนี้ยถ้าฉีดเข้าหลอดเลือดนะเออ
แล้วมันก็ต้องมีความอุ้ยได้เรื่อยๆถูกไหมเช่นผิดเส้น
ก็มีแหละ
ก็ได้อยู่เหมือนกันก็มีแหละ
จบ
อ่ะ อย่างที่สี่อ่ะฉีดเข้าในผิวหนังอันนี้ฉีดยากสุดละ
เหอยังไงนะ
ฉีดเข้าในผิวหนังหรือว่าเรียกว่า intradermal intra ก็แปลว่าข้างในใช่ไหม dermal ก็แปลว่าผิวหนัง คือชั้น จากตรงผิวหนังเราจะมีชั้นผิวหนังแล้วเป็นชั้นไขมันใต้ผิวหนังใช่ไหมไอ้ชั้นผิวหนังที่ถ้าสมมุติว่าเคยเห็นเวลาที่เขาแบบลอกหนังหมูมามันจะหนาประมาณสัก3-4
ครับ
มิลอ่ะ
เออมันบางมากเลยนะขนาด
ชั้น
เอา
หนังหมู
ผิวหนัง
หนังไก่ดีกว่าเหมือนเรากินไก่ย่างกินไก่ย่างแล้วตรงหนังเกรียม
หนังกะ หนังหมูสิฟ้า
เฮ้ยมันไม่น่าบางเท่าหนังไก่เปล่าหนังไก่มันบางมากเลยนะ
มัน คิดถึงหนังหมูแล้วกันหนังหมู
หนังหมูหนังหมูหนังหมู
เออหนังหมูมันขนาดมันจะประมาณสัก3-4 มิลไม่เกินครึ่งเซนแถวๆเนี้ย
ๆเดี๋ยวเขา
นึกออก
เราจะต้อง
ไปนึกถึงไอ้หนังหมูตอนที่มันเป็นแคบหมูแล้วมันก็หนานะ
เอาแบบยังตอนไม่ทอดสิ
อ่ะ อะไรวะเนี่ยบทสนทนา
นึกถึง คุณครับช่วยงั้นช่วยนึกถึงแบบว่าหนังหมูเส้นๆที่มันอยู่ในแหนมก็ได้วะ
เอาเป็นว่ามันบางแล้วกันจบ
อ่า
มันไม่ได้บางขนาดนั้นไงเวลาที่เข้า หมายถึงว่าหนังชั้นหนังชั้นผิวหนังของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะมันไม่ได้บางขนาดนั้นไงเออ
อืม
กำลังนึกถึงข้าวขาหมู
มันก็จะหนามันก็จะหนาประมาณหนึ่ง
กำลังนึกถึงคากิอยู่
โอเคทีนี้คือเวลาที่ฉีดเข้าชั้นผิวหนังอ่ะก็คือต้องฉีดเข้าไปในชั้นนั้นแหละอย่าให้ทะลุลงไปที่ชั้น อย่าให้ทะลุลงไปที่ชั้นไขมัน
อืม
อันนี้ฉีดยากมากเพราะว่าโดยมากคือ
เพราะ
มันมักจะทะลุลงไป
แล้วไงแล้วก็ไม่รู้อยู่ดีปะว่ามันพลาดหรือไม่พลาดหรือ
รู้ก็คือกะความหนากับขนาดเข็มว่ามันควรจะเข้าไปประมาณสักเท่าไหร่เช่นแบบ2-3
อ่า
มิลเนี้ยแทงเข้าไปนิดเดียวแล้วก็เดินยาพอเดินยาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นแบบผิวหนังมันโป่งขึ้นมาเหมือนเป็นรอยยุงกัดอ่ะ
อ่า
อืม
อ๋อ
ใช่จริงๆจริงๆเราว่าดูง่ายจากตรงนั้นแหละเออมันเห็นชัดว่ามันเข้าไปแล้ว
เป็นตุ่มตุ่มน้ำขึ้นมา
ดูง่ายแต่จิ้มยากเพราะว่า
มันเป็นบวมบวมน้ำ
ส่วนใหญ่ที่เขาจะฉีด
แล้วถ้าอ่า
ฉีดแบบนี้ก็คือเป็นพวกวัคซีน
แล้วแล้วแล้ว
ยาชาอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
แล้วถ้ามันไม่มี อะไรนะ
ยาชาด้วยปะ
ไม่ยาชาฉีดชั้นไขมันใต้ผิวหนัง
ไม่ยาชาฉีด ไขมันเออ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนะแล้วถ้ามันไม่มีตุ่มน้ำขึ้นมาก็แสดงว่าเลยไปแล้ว
ใช่
ก็เลยจบ
แล้วไงต่อหมอก็เลย
เลย
ก็ฉีดใหม่
ตามเลยหรืออ๋อฉีดใหม่
ก็อุ้ย ฉีดใหม่นะครับ
โอ้ย แล้วเดี๋ยวคนไข้มันจะไปโอเวอร์โดสเหรอเออ
ไม่แต่ยาบางตัวไม่แต่ยาบางตัวมันยืดหยุ่นได้อืม ก็โอเคคุณอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ขนาดเท่าอันนั้นอะไรเงี้ยก็นั่นแหละอืม
อ่าแล้ว อะไรที่มันต้องฉีดผิวหนังอ่ะมันนึกว่าจะต้องเข้าไปในร่างกาย
วัคซีนไง วัคซีน
วัคซีนบางตัว
วัคซีนบางตัวเช่
วัคซีนบางตัวเพราะว่าเขาเชื่อว่า
นวัคซีนพิษสุนัขบ้า
เพราะเขาเชื่อว่ามันมีเซลล์ที่มัน จดจำ อะไรวะจดจำเชื้อโรคจากอยู่แถวๆนั้นเยอะ
อ๋อ
อืม
อ่าเป็นเชื้อโรคที่แบบเข้าจากภายนอกอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อืม เพราะถ้าอยู่ใน fat มันไม่มี fat มันไม่มีเซลล์ที่มันเกี่ยวข้องกับระบบ immune เท่าไหร่
เอ้าแล้ว
โอเคยกตัวอย่างเช่นแบบว่าวัคซีนพิษสุนัขบ้าพวกเนี้ยก็จะนิยม
ครับ
ในเขตระบาดอย่างบ้านเราเนี้ย
อืม
ทั่วไปถ้าสมมติเป็นพวกอนามัยพวกโรงพยาบาลรัฐเนี้ยที่ปริมาณ
อืม
volume การฉีดเยอะๆอะ
อืม
เขาก็จะฉีดเข้า ในชั้นผิวหนัง
อืม
พวกนี้ฉีดได้สองแบบคือฉีดเข้าในชั้นผิวหนังกับฉีดเข้ากล้าม
อืม
อืม ก็พวกที่ volume ต้องการ volume เยอะๆอ่ะหมายถึงว่า ปริมาณคนที่มารับบริการมันเยอะอะก็จะฉีดเข้าในผิวหนังเพราะว่ามันประหยัด
อืม อ่านึกออกคือหมายถึงว่าแบบใช้โดสน้อยหนึ่ง effective เท่ากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่
ใช่
ใช
ต้องฝึกฉีด่อืม
ก็คือใช้โดสน้อยกว่า5 เท่า
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นั่นแหละกลับมาที่นั่นแหละอืม
อ๋อนั่นงั้นหมายถึงว่ายาประเภทเดียวกันอ่ะก็อาจจะมี manual ให้ฉีดได้หลายแบบด้วยซ้ำคือแบบเออ
ใช่
ใช่ถูก
ถ้าฉีดเข้ากล้ามเนื้ออาจจะต้องเพิ่มปริมาณหน่อยเพราะปฏิกิริยามันน้อยกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ถูกเลย
อ่า โอเค
อืม
โอเคโอเค เออ พวกนี้เขาต้องวิจัยเก็บข้อมูลอะไรเยอะเหมือนกันเนาะ
แต่มันก็ ใช่
อืม
แต่มันก็ใช้วิธีฉีดที่อื่นอีกนะ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
นี่ก็
ฉีดเข้าเหงือก
ฮะ
ฮะ
ฉีดเข้าเหงือก
อ๋อเวลาถอนฟันเนี่ยเหรอ
ฉีด ฉีดเข้าโอเคอันนั้นอาจจะไม่ได้ต่างกันมากฉีดเข้ากระดูก
เออถอนฟัน
อุ้ย
ฮะ อะไรอ่ะ
อ๋อเหมือนเวลาเก็บไขกระดูก
ฉีดเข้ากระดูก
อ๋
อะไรอย่างงี้ปะ
สเต็มเซลล์
อ
อยากรู้ไหมมีฉีดเข้าไหนอีก
ลูตูด
ฉีดเข้าลูกตา
โอ้ย
ฉีดเข้าแก้วหู ก็มี
เดี๋ยวนะเพราะฉีดเข้าแก้วหูมันก็เป็นช่องช่องไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บ
มันก็เป็นรูจบ
เดี๋ยว ฉีดเข้าลูกตา
อืม
อ้าว
ลดความดันลูกตาไง
ยังไงอ่ะ
ไม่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  พวกนี้ใช้กับเวลาที่มันมี <coughs> คือลูกตามันจะเห็นกลมๆข้างในอ่ะแต่ข้างในมันแบ่งเป็นชั้นๆเออมันจะมีแบบชั้น ชั้นอยู่ประมาณสองสามนอกจากชั้นที่มันเป็น จอประสาทตาแล้วอะข้างหลังมันก็จะมีชั้นที่มันเป็นหลอดเลือดชั้นที่มันเป็นนี้ประเด็นคือมันจะมีคนไข้ บางประเภทที่มันมีการติดเชื้อเข้าไปในลูกตา
ก็เลยอัดยาตรงๆเข้าไปในตาเลย
อ่า
จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะว่าตาเป็นระบบที่แบบเหมือนแยกจากร่างกาย
อ๋อคือฉีดจากส่วนอื่นมันไม่วิ่งเข้าไปตาเลยยาฆ่าเชื้อไม่เข้าไปเลย
ถูกต้องถูกต้องฉีดยาเข้าหลอดเลือดฉีดยาเข้าอะไรเนี่ยมันไม่เข้าลูกตามันเลยมันต้องฉีดเข้าลูกตา
แต่มันไม่เจ็บถูกป่ะเพราะลูกตามันไม่มี เส้นประสาทป่ะ
แต่มันจะเสียประสาทก่อนนะสิ
นั่นน่ะดิ
ไม่ใช่หมายถึงมันจะประสาทเสียก่อนสิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้วมีอะไรแปลกกว่านี้อีกไหมเข้าสมองโดยตรงมีไหม
ฉีดเข้าไขสันหลัง
โอ้
อ่ะเราก็รู้อยู่แล้วนี่ตอนที่บล็อกยาเอ๊ะเรา
อืม
เออ
เคยคุยแล้วใช่ป่ะตอนบล็อกยาสลบอืม
บล็อก บล็อกหลังใช่
ใช่ใช่ใช่ตอนบอกหลัง
เออ
แต่ฉีดเข้า
นอกนอกนอก นอกจากนั้นก็มีเป็น
สมองนี่มันเคยเห็นเหมือนกันนะคนที่ไม่มีตาแล้วอะ
อืม
ฮะ
นึกภาพออกไหม <laughs> คนที่โดนควักตาไปแล้ว
มีจริงเหรอยาอำ
มันไม่มีแค่
คือหมายถึงว่าก็เอา
case report
คือหมาย
มีแค่ report
ถึงว่าก็เอาตาปลอมออกมาแล้วก็ใช้รูตรงนั้นฉีดเข้าไป
ใช่ใช่อีแบบนั้นอีแบบนั้น
โอ้ my god
อืม
แต่เขาต้องเป็นคนที่ special case จริง
แล้วก็ฉีดเข้าไขสันหลังนอกจากยาชาที่ใช้ในการบล็อกหรือว่าแบบ ทำ spinal block แล้วอ่ะก็บางทีเขาก็จะฉีดพวกเคโมอ๋อ
อ๋อ
เข้าไปในไขสันหลัง
อืม
อันนี้เราเรียกว่า
ๆที่ต้องการให้ออกฤทธิ์อืม
intrathecal ฉีดเข้าไปในแบบเยื่อหุ้มไขสันหลังอะพวกนี้อะไรเงี้ย
หัวใจอะไรอย่างนี้มีไหมปักเข้าไปเลย
มีไหมมันก็มีอะนะ <laughs> แต่แบบไม่ได้ ทำไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำกันเป็น
บ่อยบ่อย
routine หรือว่ามันมีโรคแบบเฉพาะอะไรที่แบบต้องปักเข้าหัวใจเออคือถ้าสมมุติว่าจะต้องปักเข้าหัวใจจริงๆมันจะเป็นหัตถการช่วยชีวิตมากกว่าเช่น มันมี ของเหลวในเยื่อหุ้มหัวใจเยอะมากจนกระทั่งมันทำให้หัวใจมันคลายตัวไม่ได้บีบตัวไม่ได้พวกนี้ก็ต้องปักเข้าไปดูดน้ำออกอะไรเงี้ย
คุณ อ๋อ
เอาเป็นว่ามันไม่ใช่รูทสำหรับการเอายาเข้าไปแล้วกัน
อืมแต่มันไม่ใช่เออมันไม่ใช่ที่ที่เอาน้ำเอายาเข้าอืม
เออเออ แล้วมันมีรูทอื่นไหม ไม่มีละส่วนใหญ่ก็จะ
รูทอะไรอีก
กล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้เนาะกล้ามเนื้อเส้นเลือด
อืมถ้าพูดถึงฉีดยานะก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าสมมติ
อืม ก็พูดถึงฉีดยาก็ประมาณนี้
แต่ถ้าหากว่ามันพูดถึงว่ามันเข้าไปตามรูต่างๆรูอื่นๆอะไรพวกนี้มันก็จะมักจะเป็นแบบยาเฉพาะที่ที่เราต้องการให้มันเข้าไป
อ๋อ
ออกฤทธิ์อยู่ตรงนั้นน่ะเออแต่มันก็จะไม่ใช่ฉีดยาเออยาเหน็บ
ยาเหน็บอะไรอย่างนี้ อ๋อ
อืม
อืมยาหยอด
อืม
นั่นแหละ
ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งแล้วก็คือถ้าผู้ฟังก็คือจะฉีดตรงไหนหรืออะไรยังไงก็คือดูคู่มือเนาะไอเข็มที่ฉีดตัวเองก็หลายสถานพยาบาลถ้าเราได้รับยาที่ประเภทฉีดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีห้องที่ มีพยาบาลสอนเราใช้งานเขาก็จะพาเราไปฉีดครั้งแรกหรือเขาจะฉีดให้ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะบอกจำความรู้สึกประมาณนี้ไว้นะตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เอากลับมาฉีดที่บ้าน ก็อย่าไปฉีดเองพร่ำเพรื่อไม่ใช่คิดไปเองเนาะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น home use เขาจะดีไซน์มาค่อนข้างดีอยู่แล้วแหละใช่ปะ
อืมอืม
อืม
อืมอืม
ใช่
พวกนี้
ยกเว้นแต่
แล้วครับ
พวกที่ต้องฉีดบ่อยๆอ่ะเขาก็จะมีแบบเช่นแบบปากกามาเรียบร้อยเลยแบบ
เออ
หมุนไปใช้โดสเท่าไหร่ตึ๊ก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 เสร็จปุ๊บแล้วแบบดูดปึ๊บขึ้นมาในมันเป็นหลอด cartridge ที่อยู่ในปากกาใช่ไหม
อืม เออ
ติดเข็มแล้วก็แบบปักชึบ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าปักมิดอ่ะ <laughs>
เออ
ไม่ต้องคิดมากแต่ว่าเข้าทิศให้ถูกก็พอ
แต่พวกนี้แอบจะแพงกว่าแต่เห็นแบบถ้าประหยัดเนาะมันก็จะมีเหมือนกับเขาก็จะไปสอนผู้อะไรนะพยาบาลดูแลใช่ไหม ก็จะเป็นแบบ
ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็น syringe จริง
เออมัน syringe จริงๆก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันที่ก็ต้องมาเบิกกลับไปแล้วก็จะมีคนที่ดูแลต้องแบบฝึกฉีดอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็ นั่นแหละ ก็ส่วนจะฉีดแขนก็เป็นอะไรที่สุดแต่ถ้าฟังคราวนี้แล้วก็คือถ้าท่านอยากลองของแปลกก็จะไปหาพยาบาลแล้วบอกว่าไม่ผมอยากแตกต่างผมอยากฉีดต้นขาอยากฉีดอะไรก็ลองดูก็ได้
อยากแตกต่าง
ก็อาจจะทำให้ก็ได้
ๆไม่อ่ะ
พยาบาลอาจจะทำหน้าเหนื่อย
จะไปทำไมวะ
แล้วโดนด่ากลับ
อันนี้เรื่องมาก
จะบอก
มา
จะทำทำไม
ก็แหมมันมีบางอาชีพที่ต้องใช้แขนไงอะไรอย่างนี้เอาแบบซีเรียสซีเรียสแบบถ้ามีงานที่ต้องใช้แขนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสมมติวาดรูปอะไรอย่างนี้มันก็ใช้แขนเดียวเนาะไม่มีสองแขน
เรื่องมาก
เออ
คือจะบอกว่าฉีดเข้าต้นขาเนี่ยมันปวดมากเลยนะอารมณ์แบบมันเหมือนแบบว่า
นั่นแหละ
พอปักเข้าไปปุ๊บถ้าปริมาณยาเยอะประมาณหนึ่งเนี่ยคุณแบบเหมือนแม่งทำสควอตมาประมาณ500ครั้ง
อืม
เออก็กำลังจะบอกว่าจะเป็นภาระโรงพยาบาลมากกว่าเพราะว่าคุณมันก็จะเดินกลับบ้านไม่ได้ขับรถไม่ได้คุณจะนั่งโง่อยู่โรงพยาบาล เสียเวลาชาวบ้าน
หรือว่าอยากลองของแปลกฉีดยาเข้าลูกตา
ก็นั่นแหละ ไม่แต่ประเด็นก็คือพยาบาลเขาคงฉีดต้นแขนบ่อยอ่ะก็อย่าหาทำเลยอยากลองของแปลกคุณอาจจะได้รับของแปลกแค่ เดินไปมาไม่ได้
เออเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอย่างอื่น
เอออัญเชิญอาจารย์แดงครับ
เพราะว่า
แทน
ปัญหาที่เจอก่อนคือคุณพยาบาลจะเม้งใส่นี่แหละ
อาจารย์แดงครับ ใช่ใช่อัญเชิญคำอาจารย์แดงครับมึงทำไปทำไมทำไปเพื่อ นะ ก็อ่ะประมาณนั้น มีอะไรไหมไม่มีละ ก็
บายบาย
บายจ้า